เดี๋ยวมึงผลงานให้โหลดดีนะครับคุณ
มือหูเหรอ
มึงเด้อครับพี่น้องเลย
งานต่อนะครับมา เดี๋ยวมึงผลงานให้โหลดดีนะครับคุณ งานต่อนะครับฮะ
โอ้ เอกนะครับ
ลูกใหม่นะครับของช่างชัยนะครับเปลี่ยนเป็นลูกใหม่นะครับมึงอุปกรณ์ครูกายผ้านี้มีโอ้ลาย
เกษตรฮันเตอร์นะครับ ไม้ชิงชันนะครับ
โอ้
ต้องไอ้ป้อมนะครับ
ปาดล่างทองเหลือง
ทำมาให้นะครับร่างทองเหลืองนะครับ
หลักๆแล้วพันแท่นแอวหรือสั้นตอก
เอลครับเอลครับพันนี้ครับทรงมอบให้นะครับ
เอล ครูกายพันนี้เลย
ครูกายพันนี้ครับ
เป็นทรงหมอบให้
เราปืนคู่กายนะครับ
ทรงมอบให้ครับ
สรุปผลงานนะครับ ไม้ยโสนะครับ
มาสิชักมาบวก เอาดุนบ่ยังอยู่
นะเดินทางเข้าเส้นยโสนะครับพี่น้อง ก็จะ ไปเริ่มต้นจากต้นไม้ยโสนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปมุมบรรยากาศเตรียมโตนะครับ
ว่าอยู่แล้วนะ
ถึงไม้เป็นที่เรียบร้อยนะครับจะเข้าก็จะเริ่มตั้งแต่ต้นไปเลยนะครับต้นไปหุ่นนะครับ ออกจากเมืองนะครับ ออกจากเมือง สู่คำเขื่อนแก้วนะครับ เดี๋ยวให้พานแท่นนะครับ
สวัสดีครับ
นี่นะครับพานแท่นใช้ชุดเรียบร้อยนะครับ หุ่นพานนี้นะครับกำลังหยุดเดี๋ยวเตรียมตัวนะครับ นี่พานนงนะครับ น้องขอหน่อยร้อยล่ม
เอาหัวคือถีบ
อ่ะครับผมนะครับพานตากี อ่ะเดี๋ยวนะครับขออนุญาตตกแต่งเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปมึงอุปกรณ์คู่กายแต่ละพานนะครับ
เตียน
อ่ะเขามามึงอุปกรณ์คู่กายของพานแท่น พานแท่นนี่ใส่ลูกยัง
ลูกไม้ครับ
ลูกใหม่นะครับโอ้นี่นะครับสองลูกนะครับ
ลูกไม้ครับ
หลักๆแล้วพันแท่นแอลหรือสั้นตอก
เอลครับเอลครับ
แอลเป็นหลักเลยเนาะไม่ได้ไฟจะสั้นนะครับ
แอลครับ
นี่นะครับพานแท่น
นะครับ ปืนพันนี้ครับทรงมอบให้นะครับ
คู่กายพันนี้เลย
ครูกายพันนี้ครับ
เป็นทรงหมอบให้
เราปืนคู่กายนะครับ
ทรงมอบให้ครับ
แต่ว่าเป็นน้องไม่ได้นะครับ
พานนี้มอบให้นะครับนี่
งานครับ
นี่ปล่อยให้นะครับ
นี่นะ
แม่นแม่นเป็นแม่นนะครับบอกนี่
พันขึ้นแล้วนะครับ
แม่นเป็นแม่นนะครับ
พันชีวิตขึ้นแล้วนะครับตัวนี้นะเดี๋ยวเข้ามึงบรรยากาศพันแท่นเขาไม้นะครับเดี๋ยวเริ่มไม้กันเดี๋ยวเขามึงพันนี้ใส่อุปกรณ์อย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวให้พันนี้แต่งตัวก่อนพี่น้อง พันนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะครับมึงอุปกรณ์ครูกายพันนี้มีอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นปืนลงไม้นะครับ
โอ้โหลาย
เกษตรฮันเตอร์นะครับ ไม้ชิงชันนะครับ
โอ้
ต้องไอ้ป้อมนะครับ
ปาดล่างทองเหลือง
ทำมาให้นะครับร่างทองเหลืองนะครับ
ยอดนะครับ
เป็นปืนคู่กายนะครับ ลูกเหล็กนะครับ
โอ้ น่าจะเป็นลิมิเต็ดได้เลย
นี่นะครับ ตัวนี้ลิมิเต็ดนะครับ มีสองคนนะครับ มีเฉพาะพรานนี้กับพรานทักกี้นะครับ
ป๊าด มันคือยาวเด้อ บอกนี่พรานนี่
บอกนี่ 90 เซนนะครับ
ป๊าด ปกติเพิ่นเฮ็ด 80
แม่นครับ อันนี้สั่งพิเศษนะครับ ผมยิงปืนบ่แม่นก็เลยต้องสั่งยาวกว่าหมู่ครับ
พรานนี้นะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์พรานนี้ เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งพรานนี้เข้าหมายนะครับ ส่วนมากพรานนี้สั่นตอกหรือแอว
แอวอย่างเดียวครับ
ส่วนมาก
ตอกบ่เคยบายนะครับ
พรานนี้
บายเนี่ยแต่เด็กบ้านนอกนะครับ
ถ่ายคลิปนิดๆหน่อยๆ ครับ ส่วนมากพรานนี้ก็แอวเป็นหลักนะครับ พาพี่น้องนะครับ ออกหมายกับพรานนี้นะครับ กับผมนะครับ กับพรานแทนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอุปกรณ์ผมบ้างนะครับ ไปพี่น้อง นี่น้องกรก็จะเป็นมือกล้องนะครับ แล้วพรานองค์ก็เป็นพลขับนะครับ เป็นผู้ขยับรถนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือ น้ำดงน้ำดื่มเฮาก็อยู่ข้างรถนะครับ
มาเฝ้ารถ
พี่น้อง ไปเริ่มหมายนะครับ มันหมาน อ่ะ เมื่อมึงหน้าไฟพรานนี้นะครับ
นี่นะครับ หน้าจอ 5 ซม นะครับ ยี่ห้อนะครับ เลซาโต้นะครับ นี่นะครับ เป็นวอลลุ่มเร่งหรี่นะครับ นี่นะครับวอลลุ่มเร่งหรี่นะครับ
โอ้
สีเหลืองนะครับ
อันนี้เป็นใส่เป็นไฟสีเหลืองนะครับ
เนี่ยครับ เป็นวอลลุ่มเร่งหรี่นะครับ
เนี่ยมันสีจะเป็นสีขาวนะครับ แต่ว่าจริงๆสีเหลืองนะครับ
เนี่ยครับ เหลืองนวลๆ เป็นวอลลุ่มเร่งหรี่นะครับ
เออ
นี่นะครับ ของเลซาโต้นะครับ สั่งซื้อได้ในติ๊กต็อกนะครับ บางยานะครับ ของแท้นะครับ ตัวนี้มันจะเป็นไฟดำน้ำยิงปลานะครับ ดำน้ำได้ลึก 20 เมตรนะครับ ตัวนี้
ราคาก็น่าจะบ่แพง
นี่ครับ ราคา 390 บาท
ประมาณนั้นนะครับ
ครับผม
พี่น้องก็ค่อยไปหาซื้อเอา
ดำน้ำลึก 20 เมตรครับ
นี่คืออุปกรณ์พรานนี้นะครับ ผมนะครับก็จะใส่เป็นผาลูกไม้นะครับ ของช่างชัยนะครับ เปลี่ยนเป็นลูกไม้นะครับ ส่วนมาก แต่ว่าส่วนมากจะใส่เป็นลูกเหล็กของเกษตรฮันเตอร์นะครับ ของพี่ป้อมนะครับ มื้อนี้มาเปลี่ยนเป็นลูกไม้นะครับ นี่นะครับ ไฟก็จะเป็นไฟขาวนะครับ ไฟขาวนะพี่น้อง ไป ออกหมายกันพี่น้อง ไป
โอ้ ลุ้นใส่กันนะครับ โอ้
เคลียร์ เคลียร์ หนู
เอานะครับ แต้มที่สองนะครับ โอ้ อีบนะครับ อีบเลยนะครับนี่ หมาหญ้าคานะครับ นอนอยู่นี่นะครับ นะครับ
นี่ผลงานต่อนะครับ ไม้เดียวนะครับ มึงที่ไหนพี่น้อง เดี๋ยวมึงผลงานนั้นโหลดดีนะครับคุณ เนี่ยใส่งามๆนะครับคุณ ใส่หนูนะครับเนี่ยสวยเลยนะครับ งานต่อนะครับ ฮะพี่น้อง
อ๋อ
นี่จังพี่น้อง บ่หลายนะครับ ดอกก็มาบ่หลายพี่น้อง ดอกก็มาเจ็ดแปดลูกพี่น้องคุณ
มีหูเหรอ
อื้อ มึงเด้อครับพี่น้องเอ้ย ฮูยังเลยนี่เนี่ย นี่พี่น้องเอ้ย เอ๊ะ นี่ อื้อ
ยิงหยัง หนูอยู่ไสล่ะ เออ ยิงแบบมั่วคือกัน แม่งเอ้ย
ยิงหยัง
หนูครับ หนู แต่ว่ายิงบ่ถืก
โอ้ เลิกมากกับตาฟ้าตาฟ้าไปเรื่อยเลย
ออกแล้ว
เอ้ย ก็หาไปเรื่อยนะครับพี่น้อง ก็ใกล้สิ้นสุดหมายแล้วนะครับ ก็ถือว่าก็พอได้โตอยู่นะครับ ก็มีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะครับ ไซส์น้อยๆบ่ได้สับนะครับ ไว้เพิ่นใหญ่นะครับ เหลือก็แต่ไซส์ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้อง ไปเรื่อย มึงบรรยากาศไปเรื่อย ใกล้สิ้นสุดหมายแล้วพี่น้อง เฮ้ย พี่น้อง อากาศเย็นดีนะครับ ช่วงดึกๆ ช่วงตี 3 ตี 4 บรรยากาศจังซี่นะครับ เงียบดีนะครับ อ่ะ ใกล้จะเดินทางฮอดหมายเข้าบ้านแล้วพี่น้อง เอ้ย พี่น้อง มึงฝุ่นนะครับ ช่วงนี้ฝุ่นหลายนะครับ พี่น้องก็ระมัดระวังกันนะครับ ใส่แมสแอ้วหนู <laughs> ตายที่มือซื้อคน ครับพี่น้องนะครับ เดินทางกลับบ้านนะครับ ให้ขอไปเช็คว่าได้จักแต้มนะครับ พี่น้อง ไป โอ้ย อีก 2-3 กิโลนะครับ ฮอดจะฮอดคำเขื่อนแก้วนะครับ จังเป็นจัง
บักสัง
นี่นะครับ เดี๋ยวค่อยไปสรุปแต้มนะว่าได้จักแต้มนะพี่น้อง
19 แต้ม
เดินทางกลับนะครับ นะ สรุปผลงานนะครับ หมายยโสนะครับ หมานเก่าเลยพี่น้อง นี่สะพานนี้นะครับ แล้วก็คุณพรานแทนนะครับ น้องกรกับพรานหนงนะครับ กับผมพรานตะกี้นะครับ ก็จักแต้มน้องกร
นับ นับ
เอาให้พี่น้องมึงไง
มึงนับเลขถึงว่าเหรอ
เจี๊ยบ
มึงเฮ็ดสิ
2 4 16 8 19
เลข 9 แต้ม
บ่ฮอด 20 ตัวนี้
บ่ฮอด 20 นะครับ แต่ก็มีแต่ใส่งามๆนะครับ
มันจะนี่ใหญ่เลยนะครับ
เนี่ยนะครับ เป็นไม้เก็บตกนะครับ ไม้เขียวๆเนี่ย ตามที่แจ้งไว้นะครับ แต่ก็ยังหมานอยู่นะครับ ไปพี่น้อง คลิปหน้าเขาจะพากันไปใส่นะครับ คอยติดตามกันต่อไปนะครับ ไปพี่น้อง คลิปนี้ก็ยังหมานคือเก่านะครับ กับทีมงานเด็กบ้านนอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไป พรานแทน
เดี๋ยวผม
อ่ะ น้องกร
ครับผม
ครับ มาเด้อพี่น้อง มากินขั่วหนู ขั่วอ่อมนะครับ นำกันนะครับ ข้าวเช้าพอดี
คันสิว่าขั่วเดิกก็บ่แม่นนะ
ขั่วเช้า
ขั่วเช้าเนาะ
มาเด้อพี่น้อง อ่ะ กินแล้วก็
เดี๋ยวเอาไว้ข้างนอกก็ได้
กินต่อเลยนะครับคุณเดียว
คันสิว่าขั่วเดิกก็บ่แม่นนะ
มาพี่น้อง กินข้าวนำกัน